สวัสดีค่ะ ผู้บริหารท่านคณาจารย์และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูเด็กหญิงณภัทรารัตน์นราสันติพงศ์ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านผมชื่อ Pattradanai Toopsuwan ครับในวันนี้เราทั้งสองคนรับหน้าที่ที่จะเป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงแรกของวันนี้นะครับ ช่วงเย็นๆวันศุกร์แบบนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะเหนื่อยจากการทำงานมาทางอาทิตย์ใช่ไหมล่ะครับไหนๆวันนี้ก็เป็นวันศุกร์งั้นเรามาทำจิตใจให้สุขเหมือนชื่อของวันนะครับโดยฟังเพลงเพราะๆที่เชื่อว่าหลายๆท่านคงเคยได้ยินและฟังไปแล้วบ้างนะครับ
ค่ะ การแสดงคอนเสิร์ตครั้งนี้มีชื่อว่า ฟังดนตรีเถิดชื่นใจ
ฟังดนตรีเถิดชื่นใจ
อ้าวน้องเจดแล้วมีความที่มาอย่างไรล่ะคะเนี่ย
ครับท่านผู้ชมทราบหรือไม่ครับว่าพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกตอนหนึ่งเกี่ยวกับดนตรีมีไว้ว่าชนใดไม่ดีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนะ หญิงใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะเขานั่นเหมาะคิดกบฏอัปลักษณ์
หรืออุบายมุ่งร้ายฉมังนัก มโนหนักมืดมัวเหมือนราตรี และดวงใจย่อมดำสกปรก ราวนรกเช่นกล่าวมานี่ ไม่ควรใครไว้ใจในโลกนี้เจ้าจงฟังดนตรีเถิดชื่นใจ
เจ้าจงฟังดนตรีเถิดชื่นใจ ครับวันนี้ครับวงดนตรีที่จะมาบรรเลงนั้นมีชื่อย่อภาษาอังกฤษว่าวง เอส เอส โอ อาอยากรู้ใช่ไหมครับว่าย่อมาจากคำว่าอะไร ย่อมาจากคำว่าศรีนครินทร์วิโรฒซิมโฟนีออเคสตราครับ
และการแสดงในวันนี้นะคะ จะมีรสชาติสามรสนะคะ เหมือนรสยำเลยค่ะ มีรสชาติเปรี้ยว เค็ม หวาน เป็นรสชาติยำที่อร่อยทีเดียวเลยนะคะ
ครับในวันนี้ ครับเกี่ยวกับดนตรีของเราในวันนี้จะมีรสชาติที่หนึ่งเป็นดนตรีคลาสสิกครับสองเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์รสชาติที่สามเป็นดนตรีสากลทั่วไปครับทั้งหลายๆท่านอาจจะเคยได้ชมและรับฟังมาแล้วบ้างครับ
และนอกจากนี้ยังมีศิลปินพิเศษที่จะมาสร้างความสุขทางด้านเสียงดนตรีให้กับพวกเรานะคะ โดยการเดี่ยวไวโอลินกราวใน ซึ่งทราบกันว่าเป็นบทเพลงที่ยากมากเลยนะคะ โดยได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒโดยท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดรโกวิทขันธสิริค่ะ
ครับ ที่เรามีสถานที่ในการแสดงดนตรีต้องขอบพระคุณในอย่างสูงครับขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นงนาถไทยรัตน์ผู้อำนวยการสำนักหอสมุดกลางเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาชมบทเพลงรสชาติที่หนึ่งเลยค่ะ โดยแกนบทเพลงดนตรีคลาสสิกค่ะ
ครับในบทเพลงของวอล์ฟกังอมาดิอุสโมซาร์ทครับในที่ตักกวีที่มีความอัจฉริยะมากครับตั้งแต่ในวัยเด็กแนวเพลงที่เรามาเล่นในวันนี้คือเป็น Spanish Music ครับ
บทเพลงที่สองนะคะ เป็นของโจฮันเนสบามค่ะ ซึ่งเป็นคีตกวีที่ยิ่งใหญ่ของประเทศเยอรมันนะคะ ได้แก่เพลงของชาวฮังการีในเพลง Hungarian Dance หมายเลขห้า ซึ่งทุกคนจะได้ยินในรับชมในวันนี้นะคะ และบทเพลงที่สามเป็นบทเพลงพาราดิโอของชาร์ลส์เจนกิงค่ะ
ครับผู้อำนวยเพลงในการแสดงครั้งนี้คืออาจารย์นัทเทพัฒน์วชิระชัยเกียรติครับอาจารย์เจ้าเก่าคือ เอส เอส โอ ศรีนครินทร์วิโรจน์ซิมโฟนีออเคสตราได้เลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
มันเสียงน้ำไหลเลยอ่ะ